โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับขวัญใจนะคะ วันนี้เรามาเล่น สี่ วี สี่ กันนั่นเองวู้ เบา
อ่า
บอกเลยนะว่าวันนี้เรามาเล่นโหมด สี่ วี สี่ จัดอันดับกับมาแล้วก็มาคิวนั่นเองนะฮะ
เราเล่นกัน สามตาแล้วกันดูด้วยว่าจะ Booyah กี่ตาโอเคมาไป
กีตาร์ใช่
ไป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 
มามาสวัสดีมามา
ไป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 
bye bye อยู่อะ
ไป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 
มามา bye bye
มองตาฉันที่จะ walk away
มา มา bye bye
ไม่ให้ตรงนี้ตรงนี้ในท้องทะเลอ่ะ
มา bye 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 โอ้ย
ยู เย่
จะสนใจใครดีเนี่ยมามาหรือมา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 โบกมือเมื่อยังคะ
ในน้ำในท้องทะเลใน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 ทางนี้อ่ะโอเค ทำไมนานจุงอ่ะ
คนไม่รู้ว่าจะเล่นแบบเดียวหรือเปล่า
โอเค นั่นสิ ทุกคนเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง
รีดกีตาร์
ด้วยนะ
โอเค และตอนนี้เราอยู่ที่โหมดแดนชำระบาป
กดไลค์ไม่เสียหายเนอะ
การกดไลค์กับการกด subscribe มันไม่ได้เสียเงินเลย ทุกคนก็สามารถกดคอจงคอใจได้เนี่ย
อืม ใช่
I trained myself for this on
ตอนนี้เรา ตั้งเป้าไว้สอง
อุ้ย
Bermuda.
พันนะ
ฟ้าเพื่อนเพื่อนเน็ตแรงสุดเลยอะ
อืม เดี๋ยวถ้าเราได้ถึงสองพันเผื่อจะมีของดีๆมาแจกทุกคนนะ
ชู
ใช่ไหม
ชู
แหมถึงสองพัน
เชียร์
subscribe เมื่อไหร่นะถึงสองพันผู้ติดตามนะเดี๋ยว
อึบ
จะหาของมาแจกกันดีกว่าจะใจดีไหม
พอย แจกอะไรอ่ะ
ไม่รู้แจกแล้วเดี๋ยวแบบ random เอา สามรางวัลแล้วกันถ้าได้จริงนะ ทุกคนอย่าลืมนะ
โอเค
ถ้าพวกเราถึงเร็วทุกคนก็มีโอกาสได้รางวัลเลยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ฟ้าเกิดขึ้นแล้ว
นับหนึ่ง สอง แปดหนึ่ง
เฮ้ยโอ้โหใจเห็นเปล่าปลาปลาล้างหัว
ไม่ โอ้ไม่เห็นจะปูเลย
โอ้โหปลาล้างหัวเมื่อกี้โอ้โห
โอ้แต่แต่ก็ยังสู้จีใจไม่ได้เนี่ยนะ
โอ้ปลาเลิกหัวใจรักปลาปลา
I am the whispering shadow and the
โอ้โหเชื่อ
แหมเจไม่ยิงเลย
roaring flame,
ขวัญใจฉายาอีกอันหนึ่งคืออะไรว่านอกจากขวัญใจ
ever entwined.
Roblox อะ
อะไร
ขวัญใจสายลาดกุ๊กกู
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
กุ๊กกู ขวัญใจสายลาด ขวัญใจสายลาดกูกูขวัญใจสายลาดกูกูขวัญใจสายลาด
ผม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 พระราผมพระราชาครับ
กูกู
คุณสู้อะไรผมไม่ได้หรอก
อะไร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  อะไรเฮ้ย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 
แค่นี้ เฮ้ย
จับรีบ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 จับ
ผมรออยู่คนเดียวเนี่ย
เฮ้ยมันอยู่ในบ้านใจเข้าไปดูมัน
หมาเจ็บนั่นน่ะนะ
ใจมันอยู่ในบ้าน โอ้ยใจเร็วสิ
เป็น
โอ้ย ใจหูด้วยใจร้อยอะหมาตายก่อนค่อย
ใจไม่ได้ยิ
โอ้โห
ง เพื่อนช่วยหน่อยช่วยเพื่อนเพื่อนโอ
โอ้โห เฮ้ยเพื่อนมันปั๊มอยู่เพื่อน้มันปั๊มมาถึงแล้ว อืม โอ้ จริงๆตอนนี้ถ้าเจเจตามป้ามาเจจะชนะแล้ว
ตามอยู่แต่ว่าชุบเพื่อนอยู่
จริงอ่ะ
ใช่เพื่อนบอกให้ชุบ แล้วเพื่อนเป็นคนลาดป้าด้วย ก็ดู damage ดิ
ไม่ไร
เฮ้ย damage ใจกับเพื่อนเท่ากัน งง
อันเนี้ย skin เนี้ยใส่ยังไงอะทำไมหมาม่าไม่มีเหมือนคนอื่นเขาอะ
ก็มาไม่ยอมใส่ skill ตรงนี้ไงปกติมันจะมี
skill อะไรอ่ะ
skill ตรงนี้
เออนั่นนี่เราไปใส่ยังไงเนี่ยหมาม่าเสียเปรียบเลยนะเนี่ยไม่มี
เฮ้ยคุณวิ่งเร็วเหรอ
ไม่ผมวิ่งไม่เร็วแต่ผมเป็น The Flash
ไม่ใช้ speed ทำไมตอนนี้ล่ะไม่เปลืองหรอ
ไม่เปลือง ยิ่งใช้ตอนนี้ก็ยิ่งได้ ยิ่งโปรอะจะใช้ตอนนี้โอเค แต่จะไม่เอา Adobe Cyber
เฮ้ยนั่นเห็นแล้ว
ล้มหนึ่ง
เรียบร้อย
ชุบเพื่อนอยู่ชุบเพื่อนอยู่ชุบเพื่อนอยู่ยิงไปก่อน
เอาดิ ล้มอีกหนึ่งครับ อุ้ย เพื่อนล้มอีกแล้ว โหขวัญใน ขวัญในเธอนะเธอขวัญใน
ปืนอะไรครับเนี่ย
มีใครมีหนึ่งร้อยไหมครับ
เจ้าหยางอ่ะ
ขอบคุณครับ ขอหมวกหน่อยครับ ขอบคุณครับ ขอก่อนนะครับ ขอขอไอ้วอลนะครับ
อันนี้ปืนที่แรงขนาดใจ
Kingfisher
อ๋อที่บอกกันเหรอ
ใช่
King Fisherman เหรอ
โอ้ ฟิต แบบฟิตอะ
เหมือนพวกนี้ยิงไกลด้วยนะระวังนะ
อืม
มันจะมีทั้งตัวคอยยิงแล้วคอยยิงใกล้แล้วก็คอยยิงไกล
มันมีตัวโคบให้อยู่
วิ่งเร็วฟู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 
เพื่อนไปคนเดียวอะ
ฮึบ ใจไปเข้าไป
ยิงคนหนึ่งเข้าคนหนึ่งเลย
ใจจะล้าต่อไปอย่าง
แล้ว
ใจขึ้นพร้อมกันหนึ่งสองสามใจห้าวเหลือเกิน ใจมันอยู่ห้องนี้เปล่า
เฮ้ยมันอยู่ข้างบนล้ม
ใจโอเค
มาโดนหลัง
มีกี่ตัวเนี่ย
มาเติมยาก่อน
ในบ้านในบ้านในบ้านอีกตัว อีกตัวอยู่ในบ้านฮะ
เติมยาแล้ว
โอ้แตก
อืมโดนยำ
โอ้ยปาไปซ้ำศพทำไม
ซ้อมยิง
กับปิบาร่าไม่พอใจ
คาปิบาร่าคาปิบาร่าพระเหรอ
กะปิปลาร้ากะปิปลาร้า
ไม่ใช่กะปิปลาร้าไม่ใช่กะไม่ใช่กะปิปลาร้า มันคือกะปิปลาร้า มีใครรู้จักกะปิปลาร้าไหมครับกะปิปลาร้าก็คือมาจากคาปิบาร่านะเป็นหนูชนิดหนึ่งที่ตัวใหญ่ที่สุด ใช่ปะ
หนูสายพันธุ์หนูที่ใหญ่สุดในโลก จริงๆเลยความรู้น้อง
สวัสดีครับอืมวันนี้ผมแต่งตัวมาหล่อเลย หล่อเทเรทห่อ อยากจะบอกว่าเฟี้ยวแต่บอกเฟี้ยวไม่ได้เดี๋ยวบอกว่าหมู
มันน่าจะอยู่ข้างนอกอ่ะ
บอกเดี๋ยวบอกว่าขี้โม
เฮ้ย
อาทิตานบอกให้ฟังว้ายมาอยู่ตรงนี้ได้ล้ม
มันอยู่
ไม่อยู่ข้างในปะ
เหลือตัวเดียว
ตุ้มตุ้มแตก
เฮ้ยไม่ดีใครเลย
ทำไมมันง่ายจัง
เมื่อกี้ก็ง่ายเดี๋ยวตาต่อไปอาจจะยาก
อืม
แต่มันอ่อนให้เราก่อนนะบะ
ใช่ โอเคตาแรกแตกไป
โห วี เอ็ม พี ครับ เอ็ม วี พี ครับตึงเกิน
พี่ไม่มีลุยวิตรองโอเคนะ
โอ้โหยิงไปแปด
มาดูนะครับว่าเราสามคน
กดพร้อมนะฮะ
I can't unsee the fire that's burning in me.
สามคนพ่อแม่ลูกจะ
Let's go รอดหรือจะร่วง
รอดหรือจะร่วง ตาแรกง่ายนะเดี๋ยวเจอของจริงก่อนใจใจทำเป็นบอกว่าอ่อน
ก้าวแรกก้าวแรกเลยนะ ก้าวแรกไม่เป็นไร
ก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไป
ก้าวต่อไปตายแน่นอน
ไม่ใช่ก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปสบงไหม
ฮะ
อ้าวมุกเนี่ยโอ้คุณไม่รู้จักหรอกคุณเด็กน้อย
แล้วคุณมาบอกมึงไว้ป้าอะไรอยู่ตรงนี้
ทำไมผมยังเป็นอย่างเงี้ย
เพราะข้างคุณดู
กดรับดีสิ
เออ
ผมเป็นพระราชาแห่งกรุงรงกา
มา นี่ผมเป็นนกแล้วก็เตะวู้ฮู้เทปะล่ะทุกคน
ไม่เห็นจะเท่เลยครับ
อืม มาตาที่สองพวกเราจะรอดหรือจะร่วง
อุ้ยเพื่อนบูย่าสี่สิบสามเลยเนาะ
จริงเหรอ
ใช่เพื่อนบูย่าสี่สิบสามครับ
Consume me.
แล้ววันนี้จะมารีวิวเพื่อน เพื่อนชื่อน้อยอารมณ์ดีโอ้โหน้อยโอ้โหอารมณ์ดีซะด้วยเนี่ยฮะสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณหงอครง หน้าไม่ย่อยด้วยนะนะตบมือตบมือรับตบมือรับพี่
เขาเป็นชาวนาปะเนี่ยเขาใส่หมวกลูฟี่อ่ะ
ไม่รู้พี่คือราชาโจรสลัดไม่ใช่ชาวนา
เฮ้ยใจอยู่ข้างกำแพงสองสามตัวเลย
เห็นแล้วอย่าเพิ่งบุยนะ
อ้าว
ก็บอกว่าอย่าเพิ่งป่วย
ไม่ใช่อะไรไม่ไหน
ใจมันอยู่ข้างหลัง ใจออกมาข้างหลังลงมา จัดการมาแล้วมาชุบปลาทัน มาเร็วมาเร็วคนหนึ่งมาชุบเร็ว
ใจมาสองมามาไม่ไหว
เอาเลยค่ะ
มามาไม่ไหวสองตัวมันเจ็บหนักแล้ว
ใช่เดี๋ยวป้าตามไปแป๊บนึงเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
สองตัว อีกตัวเดียวใจใจอีกตัวเดียว ซ้ายมือข้างหลังตายแล้ววิ่งหาย
ว้าว
โอ้
ตึง
ป๊าป๊าวิ่งหนีหมาม้าอีกแล้วดูดิ
ไม่ใช่จะวิ่งไปช่วยลูกก่อนโห มันต้องจัดการก่อน
ป๊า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 วิ่งอ้อมมากเลยจะใจจัดยาเสร็จแล้ว
ใช่
พวกคุณไม่รู้จักการวางแผนที่
ป๊าป๊าใจวิ่งเสร็จ
โลกกว่า
ดูใจบอกใจยิงมันตายหมดแล้วป๊าป๊า
โลกเลย
นั่นดิ
เด็กทุกคนก็รู้ว่าปลาคิวเทพสุดในเนี้ยโอ้โห
มีแต่คนพิมพ์คอมมามีแต่คนคอมเมนต์ว่าอะไรรู้ปะหรอหรอหรอครับหรอครับหรอหรอ
ขอของหน่อย
เว้ยตอนนั้นใครอยากเล่นกับปลาคิวกดหนึ่งบานเลย
กดสอง
หนึ่ง
หนึ่งสอง วันนี้ไม่มีใครซื้อยาเลยอ่ะ
ใครอยากเล่นกับปลาคิวกดหนึ่งใครอยากเล่นกับใจกดเก้าล้านห้าแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
โอ้ใครจะไปกดถึง
ก็ไม่มีใครอยากเล่นกับใจไง
แน่จริงตัวเองก็ให้เป็นเก้าก็มา
เฮ้ยมันใส่อะไรมาอ๋อ slow motion
ก็มาก็มาเก้าสิ slow motion
อะไรโน้น
ไปไป
ใจตึงจะตาย
เฮ้ยเฮ้ยมาโดนตัวไกลยิงเจ็บ
ว้าย
เติมยาก่อนอุ้ย
มาไงเนี่ยใจล้มป้าอยู่ข้างหน้าเลย
โอ้ยโอ้ยหมามาจะตายแล้ว
เฮ้ย
ใจโดนตัวนี้นี่แหละ
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเมื่อกี้ก็หนึ่งหนึ่ง
มันเล่นไกลกันอะ
ตาที่สองเราต้องขึ้นให้ได้นะจ๊ะทุกคน
มันยิงไกลหมดเลยอะดูปืนมันดิ
อืม
ป้ามันซ้ำศพเรามันได้ยินเสียงปืนโอเคไหม
อืม
มันยิงไกลอะ
เอาละฮะตานี้ถือว่าเป็นตาสำคัญนะผมบอกคำเดียวเลย
ป้าห้าว
ป้าหาว
ขอของหน่อย
เฮ้ยเราบุกทางซ้ายบุกทางซ้ายตามมาบอกเพื่อนตามมา
ใครก็ได้ซื้อเห็ดให้หน่อย
ไม่มีเงิน เงินหมด
ตามมา
ป้าซื้อเห็ดให้หน่อย
ตามมา
แต่ทางซ้ายนะ รวมกันเราอยู่ยากเย็นตาย
ซื้อเห็ดให้หน่อย
ไม่มีตังค์ตัวเองยังไม่มีเห็ดเลยเห็นปะล่ะโอ้โห
ไม่เห็นนำดูไม่ได้
เนี่ยเพื่อนห้าว
เพื่อนก็ไปคนเดียวตั้งสตั้งสองรอบแล้ว
ซุ่มก่อนซุ่มก่อนใจซุ่มก่อน
โอ๊ยไม่ชอบ skill นี้เลย
ไอ้ skill นี้นี่มันเดาเหรอ
เออมันจะว่าหาศัตรูให้
มันอยู่ข้างในอยู่ข้างบนชั้นสอง
อยู่ข้างในมันเก็บ airdrop cyber อยู่ฮะ
มันอยู่ชั้นสอง
เจอตัวนึงแล้ว ใจ
หัวห้าวอ่ะ
ดีมากใจดีมาก ปลาไม่ได้ห้าวนะปลาโดดไปโดนยิงเฉยเลย
ไม่อย่าไปนะคะมันมีตรง airdrop หนึ่งแล้วก็ตรงประตูหนึ่งแล้วก็ไอ้ตรงอีกตัวหนึ่ง
เราต้องไปฝั่งโน้นนะใจ
อุ้ยโดนหัวนั่นน่ะ ไม่มีไอวอ
เฮ้ยใจเพื่อนยิงล้มไปคนนึงแล้ว ใจทุบอ่านสามสามไม่เป็นไร
ใจมากำลังเข้าข้างในแล้วนะ
ใจเพื่อนโดน
กำลังเข้าด้วยค่ะโอ้ยโอ้ยไม่มีไอวอ
ใจต้องเข้าแล้วเร็ว ใจมันมีตัวลอก
ใจสองตัว
ไม่มีไอวอ
โอเคไม่เป็นไร
โอ้โห
ตานี้แหละตานี้แหละเราจะมีตังค์เพิ่มขึ้นไง
ตอนนี้ต้องไปผิดฝั่ง เฮ้ยเอาจริงๆมันต้องเข้าตรงกลางเลยไม่งั้นเราจะโดนวงบีบ
อืม เฮ้ยด่านนี้เป็นด่านที่เราถนัดไง
ไม่ถนัด ใจไม่ถนัดแบบนี้
Every anarchic heartbeat. ขอของหน่อย
ใครว่าขี้ขอจัง
ขอบคุณนะ ขอของหน่อย
โอเค
ตึงจัด ขอของหน่อย
ลุ้นลุ้นจะมีใครซื้อให้ป่ะ ไม่มีฮะไม่มีนะจ๊ะ ไปอุ้ย
มันมัน
เฮ้ย
โห
ยิงไกลมันยิงไกลยิงไกลเจ็บด้วย
โอ้
ยิงไกลทีเกาะแตกเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เกินไป
เฮ้ยเจ็บมาก
มันยิงเจ็บยิงเจ็บ
เจ็บแบบเจ็บเลยอ่ะ
มันยิงไกลเจ็บ
เราเล่นใกล้เราเล่นใกล้เราลุยใกล้ๆ
งั้นเราก็ไม่ต้องออกรอมันเข้ามารอวงบีบ
พบศัตรูแล้ว
ไม่ต้องออกไปซุ่มไว้เนี่ยแหละแล้วก็รอ
เฮ้ย
เพื่อนอ่ะ
วงบีบ
มีตัวมาใกล้แล้ว
รอวงบีบนี่แหละในเมื่อมันเล่นไกล
มีตัวมามีตัวมาทุกคนเงียบๆ
เอาดีมันเข้ามาสามหนึ่งก็เข้าไปให้รอดก็ให้รู้ไปให้สี่หนึ่งมาดิ
เนี่ย เนี่ยสี่หนึ่งอ่ะ
มาดิ
เออ ในเมื่อมันยิงไกลเราก็รอมันมานี่แหละ
อ่ามาดิมาดิ พ่ออย่าเพิ่ง
โอเค
มาแล้ว เอามันยิงแต่ใจอะดูดิ นิสัย
ชุบชุบชุบ
ปาชู จะยิงอะไรอะ
ไอชุบอยู่เนี่ยมันไม่ขึ้นเฮ้ยเร็ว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 
เอา
ขอบคุณนะ
ล้ม ปิดปิดปิด ปิดไว้โอเค
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
<laughs> เขาเรียกว่า
พ่อมันยิงแต่ในใจอ่ะ
เขาเรียกอะไรนะอย่างเงี้ยอะไรนะ
เอาหน่อย
ใครเปิดเปิดมาเนี่ย เนี่ยถ้ามันเล่นอย่างนี้ก็อย่างนี้ดิ
น่าสิ
โหมันยิงแต่ในใจ โอ้
เฮ้ยหมอกมาแล้วเราต้องออกแล้ว
เฮ้ยพลัด เออ
เนี่ยแหละทำเล่นอย่างนี้แหละ ในเมื่อมันยิงไกลเราก็รับอย่างเงี้ยแหละ
อืม
อันเนี้ยมันยิงไกล
นี่พวกคุณสองคนคุณจะฆ่าใครไม่ได้เลยเหรอ ฮะ
เฮ้ยผมไม่ยิงเหรอผมว่าผมยิงเยอะนะ
นั่นดีหมาก็ว่ายิงนะ อย่าเพิ่งอันเนี้ยเราจะเล่นไหน
ขอของหน่อย
แนวเข่าไหมเข่าล่างไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตามมาค่ะ
ตามมา
ต้องเล่นฝั่งนี้ฝั่งนี้เล่นง่ายสุด
โหชิวๆคุณให้ใครซื้อเกาะเนี่ย
ขอบคุณนะ
ซื้อดิ โอ้โหมีตังก็แบ่งกันดิ
ก็ซื้อให้แล้ว
ไปไปตามไปตามไปมันเล่นมันยิง
เหรอ ใครซื้อให้ซื้อใจเหรอ
ใช่ใช่
ไกลนะ
โอ้ยลูกสาวน่ารัก
มันยิงไกลนะระวังนะ
เนี่ยต้องมาฝั่งนี้นี่ไง เฮ้ยชุบ อ่ะไปโดนระเบิดอีก
มันอยู่ตรง airdrop อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นมันเล่นไกล มันมาแล้วหนึ่งคน
ฟ้าโดนดิฟ้าไม่โดนถ้ามันไป
โดน
ใจใจปิดก่อนปิดก่อนใจปิดก่อนปิดปิดปิดเร็ว
ชุบชุบ ใจเสร็จใจคุ้มกันเดี๋ยวมาชุบป๊าป๊าเอง
นี่ค่ะ
ขอบคุณนะ
ป้าไม่ชูมาล่ะ
ไม่ชุบอยู่ มันกดแล้วมันไม่ขึ้นเมื่อกี้
ขอบคุณนะ
ถ้าใจใจกดชุบก่อนมันขึ้นฟ้าได้ไงวะ
ไปไปตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวไปช่วยเพื่อนไปไปตัวเดียวแล้ว เอาใครปิดหมดเนี่ย
ไม่เป็นไร
หนูบอกว่าให้ปิดอ่ะ เอ้ยโอ้โหใจโดนป้าชุบได้ชุบได้ชุบได้
อ๋อไม่ขึ้นมา
แล้ว ขอบคุณนะ
ฟ้าคิวใส่ชุบ
เก็บของตรงนี้
ไม่ยิงใครเลยผมชุบคนอย่างเดียวเลยผมแม่งผู้ช่วยเหลือ
Whispering shadow and the roaring flame.
ทุกคน เฮ้ยน้อยมันมีโหดนะ
Forever
พี่เราเก่งกว่าเพื่อนไม่ในใจ ใจเก่งกว่าเพื่อนนะ จ้า จุ๊บ
เพื่อนเก่งกว่า
นะ
นี่เราต้องเล่นเหมือนเดิมแหละ
ไม่ถือว่าใจเก่งกว่าเพื่อน
ฮะ
แล้วเพื่อนได้กับป๋าน่าจะเทป
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ก็อยู่ในบ้านล่างอะแหละ ใจไม่ขึ้นบนลูก ไปตามม่วงไป
ไปตามตามเพื่อนไปตามเพื่อนไป
เพื่อนเจอแล้วนั่นน่ะ
ถ้าเพื่อนไม่ตามเราเราตามเพื่อนไป
โด
เรียบร้อยเลย มีสิ่งที่หายมาแล้วเฮ้ยจะโดนมาแล้วเฮ้ย
โอ้ย
เร็วสิเฮ้ย
ล้มแล้ว
ทุกคน มามาชุบเร็วมาชุบเร็วมาให้ลงก่อนแล้วชุบเร็วมาให้ลงแล้วชุบเร็ว ลงไหม
อุ้ยไม่ลงโดนขวา
โอ้โหสามสาม
เพื่อนก็มัวแต่ปาระเบิดไม่ยิง
ก็บอกเลยว่าไปด้วยกันโหแล้วของเราให้มันหมดแต่จะมีตังค์เยอะอ่ะไปไปไปตอนนี้ไปด้วยกันนะทุกคน
อืม ถ้าเพื่อนไม่ตามเราเราต้องตามเพื่อนไปต้องสักทางไม่งั้นไม่ได้
ใช่ก็บอกให้ตามเพื่อนไปเมื่อกี้นี่เอ้า
ตามเพื่อนไปหมดเลย
ซื้อปืนผิด
กดย้อนกลับ
เออยังไงยังไง เฮ้ยเร็วเดี๋ยวซื้อไม่ทันใจ
เหลืออีกตั้งตั้งหกวิ ไม่คือตามเพื่อนเลยแต่ว่าเพื่อนมัวแต่ปาระเบิดแบบกดค้างไงป๊าเราเพื่อนก็เลยไม่ได้ยิงมันมายิงป๊าก่อนเอ้ยมันยิงมันยิงเพื่อนก่อน
ไปไปไปเพื่อนไปแล้วตามไปตามไป
ไปตามไป
เอาเพื่อนมาลงล่าง
เอ้า
เออเออไปเถอะไปพวกเรามันเขาเอาจริงนะสุนัข
ตามตามมาตามมาตามมา
เนี่ยเนี่ย
หมู่สุนัขหมู่
เพื่อนปาระเบิดแล้วเพื่อนปาระเบิดอีกแล้ว
สุนัขหมู่สุนัขหมู่เดี๋ยวป้ามีระเบิดป้ากลัว
ระวังหลังหมามาระวังหลังให้ก่อน
ใจดูหลังด้วยค่ะ โอ๊ยโดนแต่ใจอยู่คนเดียวเนาะ คนอื่นยิงบ่มี
เฮ้ยมันโยนอะไรมาอีกแล้ว
เฮ้ย
มันรู้แล้วเราต้องเปลี่ยนที่ไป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 อุ้ยหมามาล้ม
เฮ้ยมันปาระเบิดมาอย่างเดียว
เฮ้ยบอกแล้วว่าต้องไปแล้วอยู่บนหัว
เอ้ยป้า
อยู่บนหัว เออ
ไม่ได้ตามเพื่อนมาอันเนี้ยพลาด
นั่นดิ
คือเพื่อนมาอยู่มุมที่มันอับ เสียดาย คือจริงๆให้อย่างนี้ถ้าเพื่อนมามุมอับเราต้องไม่ตามเพื่อน โอเคทุกคนดูนะ ถ้านัดถ้าตาหน้าเราชนะก็ถือว่าโอเคนะ
เอางี้ถ้าตาหน้าเราได้ Booyah ฝากทุกคนกดกระทืบไลค์แล้วก็กด ติดตามด้วยนะครับผม
อืมแล้วถ้าเป็นวิยา
ถ้าไม่ Booyah ก็ติดก็ก็กดกดด้วย เข้าใจปะรักงง
<laughs> ไม่ต่างกัน
รักงง
เออ ไม่ต่างกันโอเค
อ่ะเชิญเชิญทุกคนที่อยากเล่นมาให้หมดนะ อ่าส่งมาให้หมด
โอ้เสียดาย
อะไรอ่ะ
ออกัสเหรอ
ใช่ปะ
ใช่ดิป้าเป็นคนเชิญออ
อืม
ใช่ใช่ใช่
กัสนะ อ่ะไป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 
ว่างและเหงา เอากันมาง่ายๆ
ป้าเป็นคนชวนเองนี่ออกัสเพื่อนขวัญใจนะจ๊ะทุกคน
ใช่เอาจะเล่นไหมครับจะเล่นไหมครับพี่ อย่าบอกนะว่าเปิดไมค์อ่ะ แป๊บโอเค
แป๊บ
นายไปชีแป๊บอยู่
อืม
โอเคงั้นเดี๋ยวเราต้องตั้งฉายาใหม่ อากุส ไอ
ต้องเปลี่ยนชุดด้วยนะออกัสรู้ว่าอัดคลิปหรือเปล่าเนี้ย
นั่นสิ
โอ้
อืมต้องแต่งสวยเหรอ
ประเด็นคือเมื่อกี้ถ้าเราไม่ตามเพื่อนแต่คือแผนเราคือคืออยู่ด้วยกันเราดีแต่ว่าเพื่อนดันไปอยู่มุมอับ
ไม่เพื่อนไปอยู่มุมอับแล้วมัน
คือเอา
ใช่
รู้ไง
ง่ายๆคือง่ายๆอย่า
ไม่ไม่ไม่
แล้วมันหนี
มัน
แล้วประเด็น
ยาก
นำไม่ได้
คืออะไรรู้ปะเพื่อนเปิดโดนและทำให้มันเห็นตัวเราเพราะถ้าเพื่อนไม่เปิดมันก็ไม่เห็น
อ้าว เพื่อนเหมือนโดนแล้วมันเห็นเราด้วยเหรอไม่ใช่เราเห็นเขาเหรอเห็นทั้งคู่เหรอ
ใช่ ใช่
เห็นหมดอ่ะ
ป๊าป๊านึกว่าเราเปิดโดนแล้วเราได้เปรียบนะเนี่ยปะท้อเพื่อนจะเปิดทำไม บ้าเอ้ย โอเค ตอนนี้นะเมื่อกี้เรามันๆแต่เมื่อกี้มันนะแต่ทีมนั้นใช้ได้
เก่งเลยนะโอเคไม่รอดจริง
สูสีอะสูสี
เอางี้ใครจะนำ
ด้วย
เอ้ยป๊าป๊าเองเหรอป๊าเป็นหัวหน้าแก๊งป๊าป๊า
ใจ ใจน้ำใจใจใช้ลูกซอง
ต้องนำคนนำแล้วตามไปเป็น
เดี๋ยวผมตามเองผม
เหยียบ
กลุ่ม
ตามเองบอกตามมาบอกตามมา
หัวเลย เหยียบหัว
ตามมา
ต้องตามคนที่บอกตามมา
กระทืบ กระทืบกระทืบซ้ำกระทืบซ้ำ <laughs> ดีใจตุ่มตุ่ม
มา
ไปเอ้า
ไปทุกคนมาทางนี้
เอากัดไม่ขยับ
เดี๋ยวอ้อมแล้วยิงหลังมันนะ อ่ามันขึ้นบนแน่เลยใจ
เอากัดไม่ขยับป่ะป๊า
ใจใจเอามัน
เอากัดไม่ขยับ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ตีนแล้ว
ข้างบน
เอาดิ ไปหนึ่งสองสาม
เอาเรามาทำให้ใจตกอีก
ไม่อยู่อ่ะไปไหนอ่ะ
มันไปหาเอากัดหมดเลย
อ้าวหมามาล่วง
นู่นเลย
อ้าวล่วงแล้วหนึ่ง
ออกัสไม่เล่นน่ะใจ
มาแล้วไง
มันอยู่ข้างนอกริมกำแพง
เฮ้ยมันอยู่ข้างนอกกันหมดเลย
ตามไปอยู่
ว้าย
เฮ้ยใจรัด
ใจไม่ได้ยิงใจล้ม ชุบคนหนึ่ง มาชุบก่อนได้ค่ะ
เร็วอยู่ข้างนอกตัวเดียวหมดแล้วตัวข้างนอกตัวเดียวลงข้างนอกตัวเดียว
เติมยาแป๊บเติมยาแป๊บเติมยาแป๊บ
มาแล้วมาเติมใจก่อนเติมก่อนสามหนึ่งไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวใจเย็นใจเย็นเลย ใจห้าวแล้วเราอะ
เออ
ทำไมใจร้อนอ่ะ
ใจ
ก็เห็นป้าบอกว่ามันเจ็บแล้ว
ป๊าป๊าบอกตัวเดียวบอกใจเย็น เออดีมากทีมเวิร์กเนี่ยป๊าป๊าชนสั่งแกะการเห็นป่ะ
เออดีใจยิงใครไม่ได้เลย
อย่าใจร้อนนะคะที่หมามาบอกเติมยาเพื่อที่จะได้รู้ว่าอย่าเพิ่งไปนะหมามาเติมยาแป๊บ
นี่เราเราทำ challenge เพื่อชนะอยู่ในใจเราต้องจริงจังหน่อยดิลูกนี่ไงป๊าป๊า
แหมตัวเองออกไปคนเดียวคนอื่นเขาอยู่คนข้างใน
ออกไปคนเดียวอะไรเมื่อกี้มันจะรู้หุบเขาก็ช่วยคนอื่นกันนั่นแหละเธอ
แหม
เอาไป
ฉันโดนยิงอยู่คนเดียวแล้วเธอบอกว่าฉลาด
ไปทางซ้ายทางซ้ายทางซ้าย ป่าลายซ้ายดีไปทางซ้าย
ตามมา
ไม่ตาย
โอ้ยซื้อนี่ซื้อผักให้เอากัด
เนี่ยเอาคัดไม่ขยับอีกละ
เอาตัดที่เลย
เจอแล้วข้างหน้าเลยใจ
เอากัดไปอีกฝั่ง
ข้างหน้าเลย เข้าบ้านเลยนะหนึ่งสองสามนะ
ยังไม่ไปถึงเลย
อ๋อ
skill cooldown อยู่
มาไปข้างบนกอนอยู่ข้างบน ชุบอยู่ชุบอยู่
ข้างบน
นะ
โหยังเจ็บอ่ะ
บนไหน
แตก
กูฮู้ ไม่มีใครตามผมไม่เคย ผมก็จะตายหาแล้ว
เอากัดไปอีกฝั่งเลย
I am the whispering shadow and the roaring flame, forever entwined.
คิงฟิชแมน
คิกฟิชเชอร์
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
ฟ้าได้
ของอยู่นี่
อยู่ที่เที่ที่สุดของฟ้าแล้ว
ขอของหน่อย ขอของหน่อย
ออกัสคลั่ง
ไป
เข้ากลางเลย
โอ้ โอ้
อุ้ยสไนด์มา เอาสไนด์มา
มันเล่นอยู่ชั้นสอง
เห็นแล้วค่ะ ล้มหนึ่ง
มีห้องตัวหนึ่ง
โอ้ยไทยรัฐ
ฉันมาช่วยคุณฉันไม่ได้โดนนะ
แตกค่ะ โดนสไนผมไปดิตัวเนี้ย อืม ระวังสามสี่นะระวังสามสี่นะ
Shadow and the roaring flame, forever
เร็ว
ระวังสามสี่นะ
entwined.
คิดอยู่คิดอยู่
นี่นะ อู้สามศูนย์
เรียบร้อยเอาให้จบเกมไปกุ๊กกู
ส ลักเดินสามสี่
เฮ้ย ไม่พูดอย่างนี้เราไม่ธรรมดาสามสี่ประจำ ตานี้แล้วครับเราจะรู้กันว่า
ทำไมต้องเปลี่ยนเสียงด้วยครับ
เรา แต่เราทำสามสามไม่ได้เดี๋ยวเขาหน้ามาใหม่นะ
ออกัส
ลงสามทีแล้วชนะให้สามสามให้ได้
มานี่ ออกัส
ยืนเหรอโอ๊ยใครรัก
ล้มหนึ่ง แค่ไม่ได้มานะ
ข้างบน
skill cooldown อยู่
เปิดสุดให้ทุกตัวเลยเนี่ยหมาตาเนี่ย มันอยู่บนนั่งร้านตัวหนึ่ง นั่งร้านนั่งร้านตัวหนึ่ง นั่งร้านข้างบน นั่งร้าน
โผล่มาดิ ว้ายด้านหลังด้านหลังเร็วเร็วเร็วหลังหลังหลังใจมา อีกตัวเดียวโอเค
ป๋าขึ้นไปจับบนไอ้นี่ให้ทุกคนเลยอะดูดิ
เฮ้ยทำไมมาชุบเร็วจังอ่ะ
อืม
ก็เห็นหมาบอกว่า มันอยู่ในห้องน้ำไง
มาทำไมมาชุบใจเร็วจังอะ
ไม่รู้
แล้วมันยืนซุ่มไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บปะปาขึ้นไปปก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 เขาแตก
ดีใจดีใจมองไอตัวข้างบนปังร้านอยู่แล้วใจก็ไม่เห็นโอ้
อืม โอเค
Diamond ไอ วี
Against chaos.
ไอมอนไอวีเหรอโอเค
แต่สุดท้ายผมก็ เอ็ม วี พี อีกแล้วอะครับ
มาถือว่าวันนี้ก็
อ่ะโว้
ชนะสอง ชนะสองเสมอหนึ่งก็ไอ้แพ้หนึ่งก็ยังโอเค
นี่นะ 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 ได้สี่ศูนย์เลยนะ ทุกคนอย่าลืมกระทืบไลค์ด้วยนะ
อืม ใช่
ทำตามสัญญานะ
โอเค
ก็
อ่า
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ขวัญใจกับป๊าป๊าคิวแล้วก็หมามาตาลกันด้วยนะครับผม อยากให้ทำ challenge อะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะ
โอเค bye bye ครั
บ๊ายบายจ้า รักเอฟ
บวบ
ซี ทุกคนนะ จุ๊ม
ดึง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 ไป